One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ที่เชียงใหม่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสันป่าเหมือด อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลง หนึ่งคันนะฮะ คันนี้ผมเคยรีวิวมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อต้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับว่า รถไถคันนี้มันเป็นรถไถที่ อลังการ คันหนึ่งเลยนะครับ เป็นรถไถที่ลงทุนสูงอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ามันอลังการมันลงทุนสูงอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลยฮะ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือ รถไถ ดัดแปลงนะฮะเป็นรถไถนาเดินตามนะครับเพื่อนๆ เป็นรถไถนาเดินตาม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรกัน เนี่ย มาไปดูกันใกล้ๆฮะท่านผู้ชม โครงนี้เป็นโครงบางคล้านะ เป็นโครงบางคล้าโชคไพบูลย์นะครับ นี่ฮะ โครงบางคล้า โชคไพบูลย์สามเกียร์นะครับ สามเกียร์ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะฮะเป็น เป็นรุ่นเพาน่าจะเป็นรุ่นเพา เพาเล็กนะครับ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นเพาเล็ก นี่ใช่ฮะเพาเล็กเพราะว่าถ้าเพาใหญ่น็อตจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเพาเล็ก ดูการติดตั้งนะครับเนี่ยการติดตั้ง มีการอันนี้พ่อหลวงได้ ขยับขยับใหม่นะครับเพื่อนๆขยับตัวแชสซีใหม่ขยับเข้าไปให้เป็นให้มันเล็กนะฮะ ให้มันเล็ก ผมจะพาไปดู ความยาวว่ารถคันนี้ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ นะ ปกติรถไถนาเดินตามทั่วไปนะครับที่ ช่างทำกันก็อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะ ผมจะลองวัดดูนะ ความกว้างน่าจะ อยู่ที่เมตรสามสิบนะฮะ ความกว้างล้อหลังอยู่ที่ เมตรสามสิบ นะเมตรสามสิบนะ ล้อหลังอยู่ที่เมตรสามสิบ ล้อหน้าอยู่ที่ น่าจะเมตรสามสิบเหมือนกันนะ ดูดีกว่า เกาะผมจะเกาะให้ดูนะครับเพื่อนๆ อืมเออเหมือนกันนะท่านผู้ชม เอาเมตรยี่สิบครับ ล้อหน้าอยู่ที่เมตรยี่สิบนะ จุด center ของ ดุมล้อนะจุด center ของดุมล้อ เกาะตรงนี้เลยนะครับนี่เกาะจากนี้เลย เกาะจากจุดดุมล้อเลยนะ ประมาณเมตรห้าสิบ ความยาว จุด center ของรถคันนี้ประมาณเมตรห้าสิบ นะ เมตรห้าสิบห้าประมาณเมตรห้าสิบห้านะ เกินเมตรห้าสิบนะครับร้อย ความกว้างล้อหลัง เมตรสามสิบล้อหน้าเมตรยี่สิบ ดุมล้อความยาวจุดศูนย์กลางจุด center อยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบห้านะครับ กระทะนี่เป็นกระทะรถสิบล้อนะเป็นกระทะ ขอบยี่สิบ ดูเบอร์ยางนะฮะ เก้าศูนย์ศูนย์ขีดยี่สิบ เป็นกระทะรถ สิบล้อ ยางนี่เป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นยางหลอดดอกยางใหม่ ผมจะพามาดูคานหน้านะครับเพื่อนๆนี่ คานหน้า คานหน้านี่เป็นเหล็กสี่นิ้วนะฮะ เหล็กรางสี่นิ้วอย่างหนา เชื่อมประกบด้วยแผ่น สี่นิ้วเหมือนกัน แล้วตรงนี้จะเป็น สลักนะฮะสลักสามารถถอดได้นะครับเนี่ย ถอดน็อตสองตัวใช้เบอร์สิบสี่ ใช้เบอร์สิบเจ็ดนะฮะใช้เบอร์สิบเจ็ดถอดน็อตสองตัวแล้วก็ คลายคลายน็อตด้านล่างนี่เป็นเป็นน็อตนะฮะด้านล่างนี่จะเป็นเป็นน็อต คลายน็อตแล้วก็ดึงสลักขึ้นมาได้เลยนะฮะ ล้อหน้านี่เป็นขอบสิบสี่นะครับ ขอบสิบสี่ Super Stone หก จุดห้าศูนย์ ขีดสิบสี่ ยางใหม่นะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งสองห้าครับแต่ว่าถูก modify มาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ modify เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องนี้เป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพาร์ทตัวใหม่ เดิมๆนะครับ ไฮดรอลิกนี่เป็นกระบอกไฮดรอลิกเป็น สี่สิบเซนนะฮะ สี่สิบเซนนี่เห็นไหม โหห้าสิบเซนด้วยนะพ่อหลวง
อ่าห้าสิบ
ห้าสิบเซนนะครับเพื่อนๆแต่ระยะชักนี่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่พ่อหลวงสี่สิบเนาะ ความยาวของกระบอกนี่ห้าสิบเซนนะครับระยะชักอยู่ที่สี่สิบเซน แล้ว ดูเหล็ก คานใบมีดด้านหน้าเนี่ยโอ้โห หนัก เป็นเหล็กหนา เป็นเหล็กหนานะครับหนักมากเลย นี่นี่ดูตัวอย่างเลยผมให้ดูตัวอย่างดูเห็นไหม นี่นะเหล็ก อันเดียวกันเลย นี่ ดูความหนาของคานนะครับเพื่อนๆนี่นะเดี๋ยวผมจะใช้เวอร์เนียจับให้ดูเลยนะ นี่ว่ามันกี่มิลกันแน่ กี่มิลนะ หกมิล นะหกมิลนะฮะ เนี่ยนับจากเลขศูนย์นะครับถ้าใครดู เวอร์เนียไม่เป็นนะครับเห็นไหม นับจากเลขศูนย์นะ หกมิลนะฮะ เหล็กหกมิลนะครับเพื่อนๆอย่างหนาแล้วก็อย่างแข็งด้วย แล้วมาดูคานหน้าอ่าดูตัวโค้งหน้างาช้างตัวงาช้างนะผมเรียกงาช้างก็แล้วกันสามารถถอดได้นะครับเนี่ยน็อตสี่ตัวข้างละสี่ตัว นู่นสี่ตัวอันนี้อันนี้สามตัวข้างนี้อีกสามอีกสี่ตัวนะครับถอดได้ นี่ใช้กี่มิลนี่เดี๋ยวให้ดู ใช้เหล็กกี่มิล โหกี่มิลแล้ว สิบสองมิลนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหล็กสิบสองมิลนะฮะเนี่ย ดูนี่ฮะ เหล็กสิบสองมิลนะฮะ อือครึ่งต่อครึ่งเลยเอาพูดดูให้เห็นเลยเห็นไหมความหนา <laughs> ความหนา สองเส้น สองอันประกบกันเลยนะฮะ เป็นยังไงหนาไหมฮะ แล้ว เหล็กแต่ละอย่างนะเพื่อนๆเหล็กแต่ละอย่างนี่ผมจะให้ดูตรงนี้ ตัวคานนะฮะ เนี่ย ตัวคานตัวนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าใช้ ใช้ความกว้างความกว้างมันจะกว้างมากเลยครับจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้มันทำให้เป็นฐานฐานคานใบมีดดาดิน่าเนี่ยช่วยความแข็งแรงมากนะฮะ อันนี้ก็ ความหนาความหนา ความหนาก็สิบมิลนะความหนาเหล็กนี้เหล็กสิบมิลนะฮะ เหล็กสิบมิล มาดูละด้านหลังกันบ้างนะครับมาดูด้านหลัง โอ้ด้านหลังฮะเพื่อนๆนี่ นี่คือด้านหลัง ดูดูด้านด้านหลังนะเพื่อนๆครับเหล็กด้านหลังจะใช้กี่มิล อันนี้ เหล็กสิบมิลเหมือนกันฮะสิบมิล แล้วตัวคานตัวนี้ ตัวยกแขนยกตัวนี้นะฮะ แขนยกตัวนี้ สิบสองมิลฮะแขนยกตัวนี้สิบสองมิลนะครับท่านผู้ชม แล้วตัวเนี้ยเป็นของคูโบต้า เป็นรถคูโบต้าเล็กนะฮะ ข้างละพันสองนะครับข้างละพันสองความหนานี่เดี๋ยวจะให้ดูความหนานะ ให้ดูความหนา สิบ สิบแปดมิลนะฮะ สิบแปดมิลนะเพื่อนๆสิบแปดมิลนะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดจริงๆสิบแปดมิลนะครับ แล้วดูคันหลังครับคันหลังนี่ เหล็กหลังนี่ เหล็กหลังนี้ก็สิบสองมิลเหมือนกันนะสิบสองมิลเหมือนกัน กระบอก กระบอกเป็นกระบอก กระบอกหลังนะฮะ กระบอกหลังจะให้ดูวัดให้ดูกันเลยสามสิบนะฮะสามสิบเซนนะครับระยะชักยี่สิบเซนนะฮะ ระยะชักยี่สิบเซนแต่กระบอกนี้สามสิบเซน ระยะชักจะอยู่ที่ยี่สิบเซนนะฮะ แล้วมี แกนเพลานะครับแกนเพลาให้ดูว่ากี่หุน แกนเพลานะฮะ แกนเพลากี่หุน แกนเพลานี้อยู่ที่ สาม สามสิบสองมิลหนึ่งหุน สองหุน กี่หุนนะครับเนี่ย เดี๋ยวตาไม่ค่อยดี หนึ่งหุนสองหุน มาดูตัวนี้สงสัยไหมครับว่า สงสัยไหมครับว่าเอาไว้ทำไม ตัวนี้เอาไว้ใส่ ใบพายนะครับเพื่อนๆตัวนี้สี่รูนี้เอาไว้สำหรับ พาย พายล้อกัน กันติดลมนะครับกันติดลมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ล้อแอบล้อพายเนี่ยอยู่ตรงไหนความจริงบางโคนนี่ก็มีนะครับ บางโคนนี่ก็มีแล้วแต่ว่าถอดออกนะฮะ นี่ฮะเขียวๆเนี่ย นี่ นี่คือบางโคนนะครับเพื่อนๆบางโคน คือถอดออกถอดออกไว้นะครับเพื่อที่ เพราะว่า พ่อหลวงจะถอดน็อตตัวนี้ออกนะฮะ ถอดน็อตตัวนี้ออกเพื่อที่จะมาเชื่อมไล่เก็บไล่เก็บงาน ไล่เก็บงานนะครับเชื่อมนี้เชื่อมนี้นะฮะเชื่อมไล่เก็บงาน และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือนะเพื่อนๆนะดูเนี่ย น็อตแต่ละตัวเป็นน็อตขาวนะครับแล้ว ไม่มีหัวน็อต ไม่มีหัวน็อตนะฮะใช้แบบเกลียวฝังเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ เป็นเกลียวฝังเลยนะครับนี่ นี่ผมจะให้ดูให้ดูฮะนี่หมุนให้ดูเลย หมุนฝั่งนี้ก็ได้ครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย หมุนได้ทั้งสองฝั่งนะฮะเนี่ยเห็นไหม น็อตทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวทุกรูใช้เกลียวฝังหมดนะครับเพื่อนๆ ใช้เกลียวฝังหมดเลย ไม่ได้ใช้น็อตยึดนะ นี่ดูอย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม ไม่มีน็อตยึดนะครับไม่มีตัวยึด ใช้ฝังหมดเลยนะครับ คันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เหลือรอติด เบรก เบรกห้าม โมเล่เพื่อที่จะใส่ ใส่เกียร์ง่ายๆนะ ดูลูกเตะสายพานลูกเตะสายพานนี่ก็ยังไม่ใส่นะครับ ลูกเตะสายพานนี่ยังไม่ใส่ รอรอปรับนะครับรอปรับ ตัวนี้ เมื่อคืนนี้อีกคันหนึ่งฮะนู่นคันหนึ่งคันสีแดงจอดอยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปรีวิวคันสีแดงรถคันนี้ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าทำทีเดียวสองคัน เดี๋ยวลูกเตะตัวนี้วิธีการติดตั้งลูกเตะของพ่อหลวงก็คือใช้ลูกกลิ้งตัวนี้ลูกอ่าลูกกลิ้งตัวนี้คือลูกเตะนะฮะ แต่ว่าเป็น คันต้นแบบนะฮะ ยังไม่เข้าใจคันนี้จะเป็นคันที่สองนะฮะเริ่มมีความเข้าใจแล้วนะฮะสำหรับ คันของพ่อหลวงนะฮะ เมื่อวานนี้ผมได้มาช่วยพ่อหลวงปรับในเรื่องของตัวลูกเตะที่ทำให้สายพานมันหย่อนได้นะฮะ ทำให้สายพานมันหย่อนเกียร์มันจะได้ใส่ง่ายนะฮะโคมังค้านี่แค่ ตึงนิดเดียวนะฮะ เครื่องนี่สามารถ ดึงดึงสายพานดึงสายพาน ให้มันหมุนถ้าสายพานโมเล่ถ้าโมเล่ตัวนี้หมุนครับใส่เกียร์ยากนะครับโครงบางค้า แล้วก็ดูดูสายพานนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบห้านิ้วนะฮะ ร่อง บี หนึ่งร้อยห้าสิบห้านิ้วหน้าสิบสองนะครับ นี่หน้าสิบสองไม่นี่เปลี่ยนใหม่นะครับปกตินี่จะเป็น หน้าสิบนะฮะทีนี้พ่อหลวงใช้เปลี่ยนใหม่เพื่อความแรงนะฮะเพื่อความแรงก็เลยเปลี่ยนมูเล่ใหม่ ให้ใหญ่กว่าเดิม ระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้ฮะระบบเกียร์ แต่ยังแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับยังไม่ได้ประกอบเพราะว่าจะต้องยึดหาตัวยึดอีกนะฮะตัวนี้ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะไป พาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะรีวิวให้ดูวันนี้แต่วันนี้จะรีวิวคันนี้ไปก่อนนะฮะ โคมังคานี่จะมีข้อดีตรงนี้เพื่อนๆนะโคมังคานะครับ จะมีข้อดีตรงที่นี่คือ เบรกเพลานะครับ รถไถนาเดินตามทั่วไปนะครับถ้าคนที่เล่นรถไถนาเดินตามจะเข้าใจนะครับว่า ถ้ารุ่นไหนที่ไม่มีเบรกเพลาแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นดอยลงดอยแล้วเกียร์หลุดเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็น อันตรายสำหรับ คนขับมากๆเลยนะฮะแต่ถ้ามีเบรกเพลาแบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเกียร์จะหลุดนะฮะกลางกลางดอยระหว่างขึ้นดอยหรือว่าขึ้นเนินเนี่ยถ้าเกียร์หลุดนะฮะถ้าใส่เกียร์ไม่เข้าทันทีทันใดนั้นนะฮะ รถจะไหลนะฮะแต่ถ้ามีเบรกเพลาแบบนี้นะครับ รับรองมั่นใจได้เลยว่าเกียร์หลุดขนาดไหนถ้าเบรกเพลาตัวนี้ดีนะครับอยู่กึกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเสือภูเขาทางเมืองเลยนะ เสือภูเขาทางเมืองเลยเขาเลยชอบเล่นโครงบางคล้าแบบนี้นะครับเพราะว่าขึ้นเขาก็ดีอืด ทนแล้วก็มีระบบเบรกที่ดีนะครับนี่คือข้อดีของโชคไพบูลย์โครงบางคล้านะครับ แล้วก็อย่างโครงธรรมดาทั่วไปก็มีนะครับเป็นบางรุ่นนะครับที่มีเบรกเพลานะมีบางรุ่นที่มีเบรกเพลาถ้าใครที่ คิดอยากจะ นำโครงรถไถนาเดินตามมาทำเป็นรถนั่งขับแบบนี้นะครับก็ ผมแนะนำว่า ถ้าหาได้ถ้าพยายามได้ให้พยายามหาโครงแบบบางคล้านะครับที่มันมีเบรกเพลาเนี่ยเอามาทำรถไถดัดแปลงมันจะง่ายนะครับนะครับเพราะว่ารถไถดัดแปลงของเราเนี่ยสามารถที่จะขึ้นดอยขึ้นเนินขึ้นอะไรก็ได้ลากบนถนนก็ได้นะฮะ จะถือว่าดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ รถคันนี้นะครับ รถคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ หมดไปแล้วประมาณหนึ่งแสนท่านผู้ชมเชื่อไหม ว่าทำไมถึงหมดเยอะขนาดนี้ นะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปแรกที่ผมรีวิวนะฮะ เพราะว่าเฉพาะยางคู่เนี่ย เฉพาะยางคู่นี้นะฮะ ยางยางนอกอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆไม่เกี่ยวกับยางไม่เกี่ยวกับยางในนะ รู้สึกจะเส้นละเส้นละสองสามพันแปดหรือหรือยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้นะ เนี่ยเฉพาะเส้นยางเฉพาะยางนะฮะ สามพันแปดแล้วก็กระทะอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ที่แพงเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าทุกอย่าง ทุกอย่าง พ่อหลวงเป็นคนเขียนแบบแต่ว่าพ่อหลวงไม่ได้ตัดเองนะครับต้องไปจ้างโรงกลึงตัด เพราะฉะนั้น พวกนี้จะไม่มีรอยเจียนะครับเพราะว่าเขาใช้ ระบบเลเซอร์ตัดนะฮะใช้ระบบเลเซอร์ตัด นี่เห็นไหม เนี่ยอย่างเหล็กพวกนี้นะครับเป็นเหล็กเส้นเป็นแผ่นแล้วก็ใช้ แบบดัดดัดก็ดัดเห็นไหมเนี่ยใช้โรงกลึงดัดหมดเลยฮะเนี่ย ดัดมันจะงอนะฮะ จะงอสวย แล้วหลังคานี่เห็นไหมเนี่ยหลังคานี่ก็เฉพาะหลังคานี่ก็ เจ็ดแปดพันแล้วนะครับเฉพาะหลังคานี่เจ็ดแปดพันแล้ว รวมเหล็กรวมเหล็กพวกนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่นี่ใบพายนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เห็นไหม พายล้อพายเนี่ยเห็นไหมฮะ ยังไม่ได้ลงนะน้ำเลยนะครับยังใหม่อยู่เลยนะฮะเนี่ย เนี่ยล้อพายเห็นไหม เฉพาะล้อนี่เฉพาะล้อนี่พ่อหลวงบอกว่าหมดไป หมดไปหมื่นกว่าบาทนะครับ หมดไปหมื่นกว่าบาท เหล็กนี่น่าจะเป็นประมาณเหล็กสี่สี่มิล สี่มิลนะครับสี่หรือหกมิลประมาณนี้แหละนะครับ แต่ละเส้นแต่ละเส้นอ่ะคือแบบว่าซื้อเป็นแผ่นมานะฮะซื้อเป็นแผ่นมาแล้วก็ให้ร้าน ให้ร้านตัดนะให้ร้านตัดเลยนะดูนะผมเอามือลูบนะยังไม่มีไม่มีแผลเลยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แก๊สตัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเจีย นะไม่ได้มีการเจียนะ ดูนะดูความเรียบเห็นไหมตรงเรียกเลยเพื่อนเลยนะ เนี่ย เฉพาะ ใบพายนะ หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่คือบังโคลนนะครับบังโคลนพ่อหลวงถอดถอดเก็บไว้ เพื่อที่จะถอดตัวนั้นมาเชื่อมเก็บรอยเชื่อมนะฮะ เป็นไงท่านผู้ชมครับ อลังการขนาดไหน เดี๋ยวรอนะครับรอให้เสร็จเรียบร้อยก่อน คันนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณสองเดือนนู่นแหละเพราะว่าพ่อหลวงก็ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับช่วงนี้ก็ ทำนาสูบน้ำใส่นาทุกวัน นะสูบน้ำใส่นาทุกวันแล้วหลังจากสูบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บเกี่ยวนะหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนั่นแหละจะมีเงินมาต่อเติมนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวรอชม นะรอชมคันนี้รอติดตามนะครับ หลักแสนขึ้นนะครับรถแต่ละคันของพ่อหลวงผมบอกได้เลยนะถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะทำขายเนี่ยคงจะลูกค้าที่จะมาซื้อก็คงจะต้องคิดหนักนะครับว่าซื้อแบบนี้กับไปหาซื้อรถไถมือสองอะไรจะดีกว่ากันแต่มันอยู่ที่ความชอบนะครับถ้าใครชอบ ก็ซื้อได้นะฮะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ